สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องทัชเรซซิ่งครับ วันนี้ เราจะมาแปลงครับ แปลงขาเหยียบหลังครับของ ดีมครับดีมรุ่นเก่านะครับ เป็นดีมรุ่นเก่าครับ ก็คือ ขาเหยียบหลังนี้ก็คือ ของเก่าครับ ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ครับรูมันเฟ้อครับ มันใส่ยางพักเท้าหลังไม่ได้ครับ เพื่อใส่ได้ก็คือต้องซื้อสเตย์นี้ใหม่ครับสเตย์นี้ใหม่ครับ แต่ทีนี้เราจะช่วยลูกค้าครับ เอาแบบประหยัดเงินครับก็คือการแปลงครับ การแปลงใช้สเตย์อันเก่านะครับ แต่ว่าเราจะแปลง ตัวพักเท้าหลังครับ ที่คนเหยียบเนี่ยครับข้างหลังครับคนนั่งเหยียบอะครับเนี่ยครับ โดยที่ว่าเราจะใช้ยางพักเท้าของ Suzuki RC นะครับ นี่มันจะมีแกนยาวๆเนี่ยครับ เราต้องเจียตรงนี้ออกครับ นี่เจียตรงนี้ออก เดี๋ยวเกาออกครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ ก็ยังไงก็กราบขออภัย ที่ไม่ได้ใส่แมสนะครับ เพราะว่าเราอยู่ร้านคนเดียวครับ ลูกค้า เอาอะไรมาทิ้งไว้ให้ครับ ก็ก่อนที่เราจะทำครับ เราต้องมีเครื่องมือครับหนึ่งครับสว่านที่จะเจาะครับ สองนะครับหินเจียครับ หินเจีย แล้วก็ตัวทีเบอร์14ครับ ไอ้ดีครับ เราก็ต้องก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือด้วยครับ เราก็ต้องใส่ถุงมือครับ เราต้องใส่ถุงมือแล้วก็มีแว่นกันกระเด็นนะครับ แต่นี้แว่นของผมมันหายครับ ก็ต้องระวังเอาครับ ยังไงก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ครับ หรือว่าน้องๆที่อยากจะทำรถเป็นครับ ก็ต้อง ยังไงก็ให้ผู้ใหญ่ ช่วยดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำนะครับ นี่ครับวิธีการทำครับ เราต้องเจียตรงนี้ออกก่อนนะให้มันเสมอนี่ครับนี่ เนี่ยครับ นี่ครับเราต้องเจียให้เสมออย่างเงี้ยครับเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ เจาะครับเจาะตรงกลางนี้เลยครับนี่วานเจาะตรงกลางนี่ครับเพื่อที่จะเสียบเงี้ยครับ นี่ครับเวลาเราเจาะแล้วครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นรูเงี้ยครับนี่อย่างนี้ แล้วเราก็ ถอดน็อตออกครับ เอายางรองเท้าของ RC เนี่ยครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ หมุนเข้าไปเงี้ยครับ เวลาเราเจาะเข้าไปนะครับเน้นนะครับต้องเอา ดอกสว่านครับที่เจาะเข้าเบอร์14ได้พอดีเลยนะครับ เราจะไปเจาะ รูใหญ่เกินนะครับ ถ้าเราไปเจาะรูใหญ่เกินครับมันจะหลวมนะครับ เราต้องเจาะรูให้ ใช้สว่านเบอร์ที่เท่ากับ เกลียวตัวนี้เลยนะครับเกลียวขาเหยียบตัวนี้เลยครับของ RC นะครับ มันใช้เบอร์14นะครับ นี่ครับแต่แล้วเราก็ ใช้ตัว T เบอร์14นะขายไงครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จสิ้นครับเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับทำง่ายๆครับประหยัดเงินด้วยครับ ถ้าเกิดเราไม่แปลงอย่างนี้ไปครับไม่แปลงยางมะพร้าวนี้ไปครับเราจะไปใส่ยางมะพร้าวเดิมครับ เราก็ต้องซื้อสเตย์ตัวนี้ใหม่ครับ ก็อีก ราคาก็อีกหลายตังค์อยู่ครับนี่ผมจะเน้นทำแบบประหยัดประหยัดให้ลูกค้านะครับ ก็คือเสร็จสิ้นนะครับวิธีการ แปลงครับแปลง ยางพักเท้าหลังของ ดีมรุ่นเก่าครับหรือว่าจะเป็นรถทั่วๆไปครับที่ใช้สเตย์แบบนี้ครับ เป็นพวกเวฟครับก็ทำได้ครับทำได้หมดนะครับ ไงก็เพื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ครับเอาไปดัดแปลงเองที่บ้านได้ครับ ก็จะประหยัดเงินไปครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจหรือกดแชร์ครับ ช่อง YouTube ทัชเรซซิ่งด้วยครับ เราก็จะมีวิชาช่างหลายๆแบบหรือว่า มีหลายรูปแบบ ที่เราไปถ่ายทำมาเราก็จะมาลงอยู่เลยช่อง YouTube ทัชเรซซิ่งครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ครับ ที่ ได้รับชมคลิปของผมด้วยครับฝากกดติดตามด้วยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ